สวัสดีค่ะ แม่ๆที่น่ารักทุกคน วันนี้น้องถุงทองหยิบไพ่ขึ้นมาได้เป็นไพ่สิบดาบ หรือ Ten of Swords ค่ะ แม่ๆรู้ไหมคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ จุดจบ ความเจ็บปวดที่ถึงที่สุด และการยอมรับว่าเราเหนื่อยจริงๆค่ะ สิบดาบคือพลังของคนที่พยายามมาเยอะมาก อดทนมานานมาก จนหัวใจบอกว่า พอแล้วนะ ถ้าวันนี้แม่ๆรู้สึกเจ็บ เหนื่อย หรือเหมือนทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ไพ่ใบนี้ไม่ได้มาตอกย้ำความเจ็บ แต่มากอดแม่ๆแน่นๆ แล้วบอกว่า แม่ๆไม่จำเป็นต้องฝืนอีกแล้วนะ แม่ๆไม่ต้องลุกขึ้นเข้มแข็งตอนนี้ ไม่ต้องคิดบวก ไม่ต้องรีบแก้ไขอะไร แค่ยอมรับว่ามันหนักจริง ก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะ สิบดาบยังบอกเราว่า เมื่อความเจ็บมาถึงจุดสุด การฟื้นฟูจะเริ่มต้นได้เสมอ แม้ท้องฟ้าวันนี้จะมืด แต่แสงเช้ากำลังรอแม่ๆอยู่จริงๆนะคะ วันนี้น้องถุงทองอยากฝากพลังถึงแม่ๆว่า จุดจบนี้ไม่ใช่จุดจบของแม่ๆ แต่เป็นจุดจบของสิ่งที่ไม่ควรทำร้ายแม่ๆอีกแล้ว ถ้าแม่ๆรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ตรงกับใจ อย่าลืมกดติดตามน้องถุงทอง เพื่อรับพลังใจดีๆ ในวันที่ใจอ่อนล้า หรือถ้าแม่ๆอยากเล่า อยากระบาย อยากให้ไพ่ช่วยฟัง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย พื้นที่นี้ปลอดภัยสำหรับแม่ๆนะคะ แล้วพรุ่งนี้น้องถุงทองจะมาดูไพ่ให้แม่ๆใหม่อีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ